เรื่องของการ ตอบแทนบุญคุณ มารดาบิดา นะ พระศาสดาได้ตรัสสอนเกี่ยวกับการ ตอบแทนบุญคุณ มารดาของเรานะ ว่า ถ้าเราตอบแทน ท่านเนี่ยด้วย คุณธรรม4ประการเนี่ยก็ถือว่า เป็นสิ่งที่เลิศที่สุดประเสริฐที่สุด นะ พระองค์ตรัสบอกว่าถึงแม้เราเนี่ยจะ แบก พ่อแม่ด้วยบ่าสองข้าง แล้วท่านก็ อุจจาระปัสสาวะรดเราตลอดทั้ง100 ปี เราทำการนวดฟันท่านนะทำการอบการดัด การนวดนะ ตลอดทั้ง100 ปี แล้วท่านก็อุจจาระปัสสาวะรดเราตลอด การทำเช่นนี้ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการ ตอบแทนบุญคุณ มารดาบิดานะ หรือพระองค์บอกว่าถึงแม้เราจะยก ราชสมบัติให้ทั้งแผ่นดิน ก็ยังไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทน นะ พระองค์ตรัสว่าส่วนบุตรคนใดเนี่ย ยัง มารดาบิดาผู้ ที่ไม่มีศรัทธา ให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดา ผู้ที่ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาบิดา ผู้มีความตระหนี่นะ ให้มีจาคะสัมปทา และยังมารดาบิดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา พระองค์บอกว่าชื่อว่าอันบุตรนั้นทำแล้วและตอบแทนแล้ว แก่มารดาบิดา ศรัทธาสัมปทาเป็นอย่างไรพระองค์ตรัสว่า ให้มารดาบิดาของเราเนี่ยมีความศรัทธาใน ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ก็คือมีศรัทธาในพระศาสดาของเรานั่นเอง เชื่อในการตรัสรู้และเชื่อใน คำสอน อันเกิดจากพระปัญญาของพระองค์นะ นี่เรียกว่าศรัทธาสัมปทา ส่วนศีลสัมปทาเนี่ยพระองค์ ชี้ไปที่ศีลห้านะ คือการ โน้มน้าวมารดาบิดา ให้รักษาศีลห้า ไม่ให้ฆ่าสัตว์ไม่ให้ลักทรัพย์ ไม่ให้ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมา นะ ส่วนตัวจาคะสัมปทาพระองค์ ให้เราโน้มน้าวให้มารดาบิดาของเรานั้น ละความตระหนี่อันเป็นมลทิน ให้เป็นผู้มีจาคะอันปล่อยแล้วมีฝ่ามืออันชุ่มด้วยการให้ เป็นผู้ควรแก่การขอ ยินดีในการเสียสละ มีการจำแนกทาน นี่เรียกว่าเป็นจาคะสัมปทานะ ส่วนปัญญาสัมปทาเนี่ยพระองค์ ตรัสว่าให้ โน้มน้าวมารดาบิดาของเราเนี่ย ให้เป็นผู้ที่หมั่นละนิวรณ์ห้า นิวรณ์ห้า เป็นเครื่องขวางกั้นความสงบของจิต เป็นเครื่องทำให้ปัญญาทราม นะ ถ้าละได้แล้วจะเป็นผู้มีปัญญา นิวรณ์ห้ามีอะไรพระองค์บอกมีกามฉันทะมีพยาบาท มีถีนมิทธะคือความง่วงเหงาหานอนมีอุทธัจจกุกุจจะความฟุ้งซ่าน และมีวิจิกิจฉาความสงสัยลังเล นะ ถ้าละทำห้าประการนี้ได้จะจัดว่าเป็นผู้มีปัญญา หรืออีกนัยยะหนึ่งพระองค์ตรัสว่า ให้ท่านเนี่ย มีการเข้าไปเห็น สัจจะคือความจริงแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นี่คือแนะนำ มารดาบิดาเราเพียงเท่านี้ โน้มน้าวท่าน เพียงเท่านี้นะ ให้ท่านมีคุณธรรมสี่ประการนี่แหละนะ คือมีศรัทธาสัมปทา มีศีลสัมปทานะ มีจาคะสัมปทาและมีปัญญาสัมปทา พระศาสดาของเราก็บอกว่าชื่อว่า อันบุตรนั้นทำแล้ว และตอบแทนแล้วแก่ มารดาบิดา นะ นี่ก็เป็น สิ่งที่ เรา ถ้าได้มีการกระทำตอบแทนนะ ต่อมารดาบิดาถ้ามีโอกาสให้ทำอย่างนี้ นะ หรือจะเพิ่ม ในเรื่องของ พระธรรมที่พระองค์ นะ ตรัสว่าถ้าเราจะสงเคราะห์ นะ สงเคราะห์ญาติสาโลหิต หรือคนที่เรารัก ให้สงเคราะห์ด้วยการให้เขารู้ เรื่องของสติปัฏฐานสี่ หรือเรื่องของ อริยสัจสี่ หรือสงเคราะห์ให้เขามี ศรัทธาที่หยั่งลงมั่น ในพระพุทธในพระธรรม ในพระสงฆ์ และให้เขาเป็นผู้มี ศีลอันเป็นที่รักของพระอริยเจ้าคือศีลที่ไม่ขาด ไม่ทะลุไม่ด่างไม่พร้อย นี่เป็นการสงเคราะห์ ญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารักอย่างถูกต้อง นะ เพราะคนที่ เราสงเคราะห์นั้น ก็กำลังได้ความเป็น อริยบุคคลขึ้นมา ดังนั้นการจะ สงเคราะห์คน ที่เรารักหรือว่าการตอบแทน บุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด ตาม หลักธรรมสี่ประการที่พระองค์ตรัสไว้ นั่นคือเรากำลังทำให้ มารดาบิดาของเรานั้น ก้าวเข้าสู่ ความเป็นอริยบุคคลพ้นจากปุถุชน พระศาสดาบอกว่าคนเราเนี่ย เจริญทั้งสองทางได้ คือเจริญด้วย บุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร ทรัพย์อันเต็มขนาดแห่งบุรุษ ขณะเดียวกัน พระองค์บอกว่าให้เรามี ศรัทธา มีศีล มีสุตตะมีจาคะมีปัญญา ถ้าใครมีอย่างนี้ ชื่อว่าคนคนนั้นเนี่ย เอาดีทั้งฝ่ายโลกและฝ่ายธรรมได้ นะ ทางโลกก็เจริญด้วย ทางธรรมก็เจริญด้วย และจะมีการ หลุดพ้นในที่สุด นะ ผู้ใดมีศรัทธาศีลสุตตะจาคะปัญญา พระองค์บอกว่า ผู้นั้นปรารถนาอะไรจะสำเร็จ สมตามความปรารถนาทั้งหมด พระองค์จึงเรียกว่าเป็น เหตุปัจจัยของการสมปรารถนา ดังนั้นถ้าเราต้องการ สมปรารถนา ในเรื่องที่เราปรารถนาต้องการอยากจะได้ อยากจะให้สำเร็จ สร้างเหตุให้ถูกต้อง นะ คือสร้างศรัทธา สร้างศีล สร้างสุตตะสร้างจาคะสร้างปัญญา ศรัทธาพระองค์ก็ชี้มาที่ ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ชี้มาที่องค์ศาสดา ต้องเชื่อการตรัสรู้และเชื่อคำสอนของพระองค์ นะ ศีลพระองค์ก็ชี้ที่ศีลห้าเหมือนกัน ส่วนสุตตะ พระองค์ก็ บอกให้ฟังคำของพระองค์บ่อยๆนะฟังคำตถาคตเนืองๆนะ ส่วนจาคะและปัญญานั้นเหมือนกัน คือให้มีใจปราศจากความตระหนี่ และปัญญาคือการเห็น สัจจะแห่งการเกิดขึ้นและการดับไป นี่คือเหตุแห่งการสมปรารถนา นะ ดังนั้นถ้าเรานำธรรมะเหล่านี้ ไป ถ่ายทอดบอกสอน ให้กับญาติสาโลหิตหรือคนที่เรารัก หรือมารดาบิดาเรานะ อันนี้ชื่อว่าเป็นการ ที่เราเนี่ย ได้ตอบแทน พระคุณของ